พันสี่ร้อยเก้า
พันสี่ร้อยเก้าสิบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงทั้งช่องเจ็ดมิวโฟโต้ครับ คลิปนี้ภาพพี่น้องนะครับ มาขายมะม่วงห้าโลร้อยนะครับ หรือว่าโลละยี่สิบบาทนะครับ จอดริมทางริมถนน นี่พี่น้อง ริมทางริมถนนนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งนะครับเข้ากับมาประมาณเก้าโมงเนาะประมาณเก้าโมงได้พันสี่ร้อยนะครับ ขนาดโลละยี่สิบบาทได้นี่พี่น้องนะครับ เข้าสู่ฤดูเต็มที่แล้วนะครับสำหรับบักม่วง ถ้าจะให้ดีอีหลีก็แนะนำให้เป็นน้ำดอกไม้นะครับ แต่ว่าเฮาเอ่อเอาบักม่วงมาบ่มเองเนาะซื้อไอ้เป็นสวนนะครับ จากสวนมาบ่มเองนะครับน้ำดอกไม้ยังบ่ทันแก่ก็เลยได้เป็นเอ่อเพชรบ้านลาดกับมะม่วงแก้วนะครับ เป็นแก้วพื้นบ้านนะครับ มาบ่มเองนะครับ ผมมีคลิปวิธีการบ่มนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แบบละเอียดเลยล่ะ เข้าไปเบิ่งกันได้ ต้นทุนมันจะหน่อย ถ้าเฮามาบ่มเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาจะได้เห็นสภาพบักม่วงเฮาก่อนที่อ่าจะลงในลังเนาะจะเลี้ยงลงในลังนะครับ จะได้เห็นก่อนมื้อนี้นะครับเฮาเอ่อเอามาทั้งหมดยี่สิบลังนะครับยี่สิบลัง แต่ว่าตอนนี้ก็เบิดไปหลายลังแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าเงินก็ได้ไปพันกว่าบาทแล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่เป็นมือใหม่นะครับก็มีหลายคนสอบถามเข้ามาอยู่ว่าจะขายยังดีในช่วงนี้นะครับ มื้อที่ถ่ายทำนี่ก็เป็นวันที่สามสิบมีนานะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสินค้าแนะนำเนี่ยจังใดก็ต้องเป็นบักม่วงนี่แหละนะครับ สังเกตจากการซื้อของลูกค้านะครับส้มเขียวหวานเนี่ยคงจะเป็น เป็นได้แค่ของเสริมนะครับ เพราะว่ากะกินมาสามเดือนสี่เดือนแล้วสำหรับลูกค้าที่กินส้มนะครับบักม่วงนี่มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากเป็นของกินเล่นแล้วนะครับ กินแล้วคาบเข่าพร้อมคุณได้พี่น้องนะครับบักม่วงกับหลายพื้นที่กันนิยมกินกับข้าวนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับซื้อเป็นของฝากก็ได้ อันนี้ผมว่างดักด้านหน้าเนาะหน้ารถเฮาและใส่ตะกร้าหน่อยนะครับแล้วก็ติดราคาไว้เพราะว่าหน้ารถเฮามองบ่เห็น ลูกค้าที่ขับรถมาทางนี้นะครับ มองบ่เห็น มีพี่น้องบอกให้หันถ่ายไปทางพุ่นอยู่นะครับ หันถ่ายไปทางที่รถวิ่งมานะครับ ตามจริงแล้วก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นล่ะ แต่ว่าสภาพพื้นที่ของเฮาตอนนี้ ตลาดอยู่ฝั่งทั้งพี่นะครับ ผมเลยอยากหันมาทางตลาด สายตาลูกค้าที่จะวิ่งเข้าตลาดสด ตลาดเทศบาลก็จะได้พอ หันมาเห็นเฮาก่อน นะครับว่ามีรถจอดขายบักม่วงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับพี่น้อง การจัดเรียงก็ง่ายๆนะครับ แต่ว่ารูปแบบการขายเปลี่ยนอยู่นิดนึง ตอนเขาขายส้มเนี่ยเขาจะใส่เป็นถุง ใส่ถุงบ่ได้ให้ลูกค้าเลือก อ่าแต่พอเป็นบักม่วงนี่เขาจะให้ลูกค้าเลือกได้นะครับ เลือกความสุกสุกหน่อยสุกหลายนะครับ ผู้มักหน่วยหน่อยผู้มักหน่วยใหญ่ ปล่อยให้ลูกค้าเลือกตามสบายเลย ส่วนการวางเนี่ยเขาจะบ่มีโต๊ะเพราะว่าเขาเน้นจอดริมทางริมถนนนะครับจะบ่ได้มีโต๊ะ นะครับก็ใส่พื้นที่ที่ท้ายกระบะเฮาเท่าที่ เท่าที่จะมี นะครับจัดวางประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องบ่หน่อยก็หลายนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ